สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับวันนี้ผมมี request นะเพื่อนๆอยากให้ผมรีวิว 2 คันนี้ และก็เป็นไปตามคาดครับ นี่คือ 4 ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้หน้าหมูป่าปี 21นะเพื่อนนะ ทั้ง 2 คันเป็นเกียร์ออโต้ทั้งหมดและที่สำคัญคือเลขไมล์30,000 กับ 80,000 เราไปดูกันว่าคันไหน 30,000 คันไหน 80,000 นะครับราคาน่าจะออกวันนี้ช่วงบ่ายๆวันนี้วันที่ 15 นะครับ 15 พฤษภาคมปี 68 นะเพื่อนนะมาดูกันว่าคันไหนอ่ะมาดูคันแรกคันนี้กว่า ตามทะเบียนเลยไล่กันเลยนะครับ 7401 กับ 7402 7401 มาดูกันครับ เพื่อนๆดูโครงสร้างนะครับ รถใหม่มากนะครับ ปี 21 นะเพื่อนนะ หน้าหมูป่าแล้ว เครื่องยนต์เดินนิ่ง ๆ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบคัน ก็มีครูดตามธรรมชาติของการใช้งานเนาะทั้งหมดนี่เป็นรถจริง ๆ ตัวรถเป็นสีขาวนะเพื่อนนะ อันนี้คือแดรมมาแดรมมาก็คือเป็นนี่สติกเกอร์นะครับ ตอนที่เพื่อนๆจะเอาไปใช้เนี่ย ผมต้องลอกให้นะครับ ไม่งั้นมันโอนไม่ผ่านนะเพื่อนนะ ก็คือจะได้สีขาวกลับไปใช้นะเพื่อนนะอ่ะมาดู รอบๆคันเลย เนี่ยโครงสร้างเดิมหมดเลยครับ สวยมากเพื่อนๆดู จอนะครับ เป็นจอน่าจะ7หรือ10 นิ้วนะ ผมไม่แน่ใจ เป็น touch screen นะครับเนี่ยจิ้มได้เลยนะครับ volume นะครับนี่ประมาณนี้นะเกียร์ automatic ครับ มาดูเอกสารครับ ปี 21 นะครับ ทั้งสองคันเลยนะ เครื่อง 2.4 ดีเซล 150 ม้าลำดับที่ 1 ภายในเป็นเบาะนะครับ เป็นเบาะผ้ากำมะไม่ใช่กำมะหยี่นะ เป็นใยสังเคราะห์นะครับ ไม่เก็บฝุ่นไม่เก็บกลิ่นนะ เป็นเบาะรุ่นใหม่แล้วเพื่อนนี่ครับ พอดีผมเดินทางมาจากสาขาเทพารักษ์เพื่อที่มาทำวิดีโอ 2 คันนี้เพราะว่าเพื่อนๆอยากทราบรายละเอียด 2 คันนี้มากเลยพอเห็นแวบๆแล้วเมื่อเช้านะครับ ในส่วนของการทำวิดีโอรวมเนาะวันนั้นก็สวยงามอย่างที่ตั้งใจที่เพื่อนๆอยากเห็นเนาะเนี่ยครับคันนี้มาดูกันนะว่าไมล์เท่าไหร่ เดี๋ยวดูรอบๆกันไปก่อน เนี่ยภายในจะเป็นตะแกรงนะครับ เรียบร้อย liner นะครับ สมบูรณ์แบบมากนะครับล็อกเป็นล็อก2ชั้นนะเนี่ยมีล็อกด้านในอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับเนี่ยสองข้างเลยซ้ายขวา liner สวยๆแบบนี้แคลรี่บอยนะครับแคลรี่บอยเป็นทรงทึบนะเพื่อนนะภายในจะบุด้วยผ้ากำมะหยี่นะสีดำนะครับนี่สวยๆตามนี้เลยนะครับคันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์มากๆนะครับคันนี้สมบูรณ์มากๆอ่ะมีชุดน่าจะเป็นอุปกรณ์ฉุกเฉินนะ มาแถมมาด้วยคันนี้โอ้สวยมากเพื่อนๆดูคันนี้มีถังดับเพลิงแถมไปหนึ่งอัน มายังไงไปอย่างนั้น นี่ กุญแจได้มาหนึ่งชุดนะครับ พร้อมตัว เปิดฝาปิดฝาแฮร์รี่บอย อ่ะ จริงๆด้วย คันนี้ไม่แค่30,000กับ618กิโลเมตรเพื่อน โอ้โห อันนี้กล้องบันทึกหน้านะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ แถมไปเลย โหคันแรก คันนี้ไม่30,000นะ ย้ำอีกที 7401 เดี๋ยวรอราคานะครับ เพื่อนๆ คนไหนสนใจทักมาแล้วกันมาดูคันที่ 2 7402 โครงสร้างดีหมดนะครับ ผมดูหมดแล้ว ฝาหน้าไม่มีแกะนะครับ สักข้างเดียวนะครับ คานเดิมๆน็อตเดิมเนี่ย เครื่องยนต์เดินนิ่งๆนะครับ คันนี้มีตำหนินิดหน่อยนะครับ แต่ว่าราคาไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมไปเปิดฝั่งโน้นแล้วกัน เนี่ยตำหนิก็คือโดน ฝั่งซ้ายมานะครับ อันนี้คือเคลมให้อยู่แล้วนะเพื่อนนะเผื่อไม่ทันคันนั้นเนาะมาเอาคันนี้ก็ได้ แต่ราคาคันนี้น่าจะถูกกว่า นะครับนี่เหมือนกันนะครับ ตะแกรงเหล็ก ครับ liner สวยๆนี่ที่ล็อก อันนี้หายไปหนึ่งข้าง มีอยู่ข้างเดียว แต่ตัวล็อกมันเนี่ยก็คือตัว standard มันล็อกได้อยู่แล้วเพื่อน นี่ครับ ให้ดู อ่ะ คันนี้ไม่ต้องอะไรมาก มาดูเลขไมล์เลย โหคันนี้กุญแจได้มา2ชุดครบเลย อ่ะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 87,000กับ255กิโลเมตรที่ใช้ไปครับเพื่อน เนี่ยสวยๆเกียร์ออโต้ภายใน เบาะสะอาด ดูสวยงาม นะครับ คันนี้มีตำหนิตรงมุมซ้ายนะครับ คันแรกไม่มีแถมไมล์น้อยด้วย ใครอยากได้คันไหนทักมาแล้วกันเนาะมีอยู่ 2 คันเกียร์ออโต้เกียร์ออโต้ตัวเตี้ยนะครับ ปี 21 นะครับ ในส่วนของ เจ้าตัว รีโวหน้าหมูป่า 21 นะครับ ใครอยากได้ 2 คันนี้ทักมา โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเพื่อน สวัสดีครับ